Students, please pay attention. Yes, I understand that English grammar is boring. By the way, sometimes we have to study English grammar a little bit because when we understand English grammar, we can apply English grammar rules with our English speaking, English listening, English reading, and English writing. That is why, okay, and Unit 7, Unit 7, let's talk about my body. Unit 7, let's talk about my body. Let's talk about my body. And our English grammar is now. อ่านออกเสียงตามลูก
Noun.
อ่านออกเสียงตาม
Noun. Noun.
อ่านออกเสียงตาม
Noun.
Now.
Noun.
Now.
Noun.
Now.
Now, a word that refers to a person, place, thing, event, substance, or quality, and you can identify two kinds of noun. You can identify two kinds of noun. The first one is singular noun. The first one is singular noun. Alright, let me give you the definition of singular noun. What does singular noun mean? Please be quiet and pay attention. Here, singular. อ่านออกเสียงลูก
Singular.
Singular. Singular. Singular.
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 Singular grammar, singular of a relating to the form of a word used when talking or writing about one thing. Singular. And how about plural? Stop talking, please. Hey, please be quiet. I am explaining. Please, I said that please be quiet.
หลอดที่ฉลาด
เอาอ่านออกเสียงตาม อ่านออกเสียงดังๆเอาอ่านซิ plural.
Plural. Plural. Plural. Plural.
Plural, a word or form that expresses more than one นะครับนะ วันนี้เราจะมาเรียน singular พูดสิ singular หนึ่งจำนวน plural สองจำนวนขึ้นไป
สองจำนวนขึ้นไป
Singular
Singular
หนึ่งจำนวน
หนึ่งจำนวน
Plural สองจำนวนขึ้นไป
จำนวนขึ้นไป
Singular
Singular
หนึ่งจำนวน
หนึ่งจำนวน
Plural
Plural
สองจำนวนขึ้นไป
จำนวนขึ้นไป
นะครับนะ unit 7unit 7 unit ที่7เรียนเกี่ยวกับ my body ร่างกายของฉันจิ้มจมูกจิ้มจมูกจมูกหนึ่งจมูกสะกดยังไงจิ้มตัวสะกดอ่านพร้อมกัน NOSE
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 หนึ่งจมูก
จมูก
NOSE
NOSE
Nose หนึ่งจมูก
จมูก
จิ้มตามดูตัวอักษร NOSE
NOSE
Nose หนึ่งจมูก
จมูก
ต่อไปภาพสองจมูก จิ้มที่รูปหัวใจ NOSES
NOSE
Noses สองจมูกขึ้นไป
จมูกขึ้นไป
NOSES
NOSE
Noses สองจมูกขึ้นไป
จมูกขึ้นไป
เดี๋ยวนะไอ้ประเภทไม่ยอมดูตามนะครูจะให้ยืนเรียน NOSES
NOSE
Noses
Nose
สองจมูกขึ้นไป
สองจมูกขึ้นไป
ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ดูเวลาอ่านนะดูตามไปด้วย ดูภาษาอังกฤษตามไปด้วยหนึ่งจมูก NOSE
NOSE
Nose หนึ่งจมูก
จมูก
NOSE
NOSE
Nose หนึ่งจมูก
จมูก
NOSE
NOSE
Nose หนึ่งจมูก
จมูก
จิ้มภาษาอังกฤษไปด้วย NOSES
NOSE
Noses
Nose
สองจมูกขึ้นไป
จมูกขึ้นไป
NOSES
NOSE
Noses
Nose
สองจมูกขึ้นไป
จมูกขึ้นไป
NOSES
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 Nose
สองจมูกขึ้นไป
จมูกขึ้นไป
คนแรก Beauty Nose หนึ่งจมูกอ่านสะกดแปลดัง
NOSE Nose หนึ่งจมูก
ๆ Noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES Noses สองจมูกขึ้นไป
คนอื่นหยุดพูดต่อไปหนูลีน nose หนึ่งจมูก
NOSE Nose หนึ่งจมูก
Noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES Noses สองจมูกขึ้นไป
ต่อไปมี nose หนึ่งจมูก
NOSE Nose หนึ่งจมูก
Noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES S Noses สองจมูกขึ้นไป
ต่อไปถุงแป้ง nose หนึ่งจมูก
NOSE nose หนึ่งจมูก
Noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES noses สองจมูกขึ้นไป
Noses อ่านใหม่สิ
NOSE noses
อ่านไม่ดังยืนขึ้นเลยไม่ได้ยิน ต่อไปโฟกัสอ่าน nose หนึ่งจมูก ยืน
NOS
อ้าวอ่าน
NOS
ดังดัง
NOSE Nose หนึ่งจมูกขึ้นไป
Noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES Noses สองจมูก
ปานนท์ห้ามแอบช่วยเพื่อนนะไม่งั้นโดนยืนแทนนะ
NOSE Nose หนึ่งจมูกขึ้นไป
Noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES Noses สองจมูกขึ้นไป
ต่อไปยองฮา
NOSE Nose หนึ่งจมูก
ต่อไป
NOSES Noses สองจมูกขึ้นไป
ต่อไปพอสมองหน้าครูทำไมไม่มองกระดาษเดี๋ยวสองคนนั้นเดี๋ยวโดนยืนนะ
NOSE Nose หนึ่งจมูกขึ้นไป NOSES Noses สองจมูกขึ้นไป
KR
NO
ดังดัง
NOS
ยืนต่อไปดากอน
NOSE หนึ่งจมูกขึ้น
อ่านว่าอะไร เอาใหม่
NOSE Nose หนึ่งจมูกขึ้นไป
Noses สองจมูกขึ้นไปอ่านสะกดแปล
NOSES Noses สองจมูกขึ้นไป
ต่อไปเฟิร์สลูก
NOSE Nose หนึ่งจมูกขึ้นไป NOSES สองจมูกขึ้นไป
อ่านว่าอะไรจ๊ะ
Noses
Noses นะไอพวกยืนดีๆเดี๋ยวนี้ฟาดหาไม้มาฟาด KR ซิมันยืนไม่ดีเลยใครมีไม้บรรทัดนี่เจอแล้วฟาดเลยเดี๋ยวนะ ทุกคนอ่านตามดูตามจิ้มตามจิ้มอังกฤษตาม NOSE nose หนึ่งจมูก
NOSE Nose หนึ่งจมูก
NOSES noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES Noses
สองจมูกขึ้นไป
อ่านดีๆ NOSE nose หนึ่งจมูก
NOSE nose หนึ่งจมูก
NOSES noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES สองจมูก
ขึ้นไป
เดี๋ยวนะไม่อ่านอังกฤษนะ NOSE nose หนึ่งจมูก
NOSE nose หนึ่งจมูก
NOSES noses สองจมูกขึ้นไป
NOSES สองจมูกขึ้นไป
KR อ่าน
N
ดังดัง
NOS nose หนึ่งจมูกขึ้นไป
สองจมูกล่ะ
NOSES อเส้นหนึ่งจมูกไปสองจมูกขึ้นไป
นั่งลงต่อไปถุงแป้ง
NOSE Noses
อ่านดีๆเอาใหม่
NOS
เอายืนไปก่อนอ่านไม่รู้เรื่อง ต่อไปมาดูรูปขา มาดูรูปขา นะ มาดูหัวใจรูปขาหนึ่งข้าง มาดูหัวใจรูปขาหนึ่งข้าง LEG leg ขาหนึ่งข้าง
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
LEGS legs ขาสองข้างขึ้นไป
LEGS leg ขาสองข้างขึ้นไป
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
ถุงแป้งทำไมไม่ดูทำไมไม่จิ้มภาษาอังกฤษตาม LEGS legs ขาสองข้างขึ้นไป
LEG leg ขาสองข้างขึ้นไป
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
LEGS legs ขาสองข้างขึ้นไป
LEGS leg ขาสองข้างขึ้นไป
ไอ้พวกให้บอกให้ดูตามอ่านตามก็ไม่อ่านนะ ต่อไปบิวตี้คนแรก ขาหนึ่งข้าง
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้าง
LEGS leg ขาสองข้างขึ้นไป
เก่งมาก ต่อไปหนูเรนขาหนึ่งข้าง
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้างขึ้นไป
LEGS
อ่านว่าอะไร
ขาสองข้างขึ้นไป
ต่อไปมีนขาหนึ่งข้าง
LEG leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้างขึ้นไป
LEGS legs ขาสองข้างขึ้นไป
ถุงแป้งขาหนึ่งข้าง ดังดัง อ่านไม่รู้เรื่องยืนไปก่อนโฟกัสขาปานนท์อย่าช่วยนะโฟกัสขาหนึ่งข้าง
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S
ดังๆขาปานนท์อย่าช่วยนะขาสองข้างขึ้นไป
L E G
ยืนขึ้น ไม่ตั้งใจฟังดีนะต่อไปปานนท์ขาหนึ่งข้าง
L E G leg ขาหนึ่งข้างขึ้นไป
ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
ต่อไปยองฮา
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
ต่อไปพอส
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
ต่อไป KR
L
ดังดัง
L E
ยืนขึ้น ต่อไป
L E G leg ขาหนึ่งข้าง L E G S ขาสองข้างขึ้นไป
ต่อไปเฟิร์สโลก
L E G leg ขาหนึ่งข้าง L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
อ้าวทุกคนจิ้มตามอ่านตามภาษาอังกฤษนะจิ้มภาษาอังกฤษ L E G leg ขาหนึ่งข้าง
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาหนึ่งข้างขึ้นไป
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
L E G S ขาหนึ่งข้าง
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
โฟกัสขาหนึ่งข้าง
L E G leg ขาหนึ่งข้าง
ขาสองข้างขึ้นไป
L E G S leg ขาสองข้างขึ้นไป
นั่งลงต่อไป K R ขาหนึ่งข้าง
L
รู้ตั้งใจเรียนแล้วแหละ
G S ขาหนึ่งข้างขึ้นไป
ขาสองข้างขึ้นไป
L I L
L อะไร
L
มันยาว
E G
ไม่มันยาวไม่ยาวเท่าไหร่แต่ตัวนี้มันดู
อ่านว่าอะไร
เลนเดียว ขาสองข้างขึ้นไปใช่
นั่งลงต่อไปถุงแป้ง
S H S
ยังลบอยู่ ยัง
S
นั่งไปนั่งไป ต่อไปมาดูภาพมือ มาดูภาพมือ ดูภาพมือหนึ่งมือที่หัวใจ ดูภาพมือหนึ่งมือที่หัวใจ H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
H-A-N-D hand มือสองข้างขึ้นไป
เอาใหม่ H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
H-A-N-D hand มือ
โมอย่ามั่วได้ไหม H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
H-A-N-D hand มือสองข้างขึ้นไป
แล้ว N D S มันหายไปไหนนะฮะ H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
H-A-N-D hand มือสองข้างขึ้นไป
H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
H-A-N-D hand มือมือสองข้างขึ้นไป
เดี๋ยวได้ประเภทอ่านมั่วนะ H A N D hand มือ
H-A-N-D hand มือ
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
H-A-N-D hand มือสองข้างขึ้นไป
เดี๋ยวก็รู้ใครอ่านมั่วไม่มั่วคำแรกบิวตี้มือหนึ่งข้าง
H A N D hand มือหนึ่งข้าง
มือสองข้างขึ้นไป
H A N D S hand มือสองข้างขึ้นไป
โดเรนมือหนึ่งข้าง
H A N D hand H A N D S hand มือสองข้างขึ้นไป
ต่อไป ต่อไปมีนมือหนึ่งข้าง
H A N D hand มือหนึ่งข้าง
มือสองข้างขึ้นไป
H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไป
ไอ้พวกเด็กผู้ชายทำไมไม่รู้จักฟังเวลาเพื่อนอ่านฉลาดหน่อยสิ ต่อไปถุงแป้งมือหนึ่งข้าง
H A N D E N
มือสองข้างขึ้นไป
H A N D S มือสองข้างขึ้นไป
ต่อไปโฟกัสมือหนึ่งข้าง
S E N D
อะไรนะ ดังๆ
HEND hand มือหนึ่งข้างขึ้นไป
มั่วยืนขึ้นเลย ต่อไปปานนท์มือหนึ่งข้าง
HAND มือหนึ่งข้าง
อ่านว่าอะไรเอาใหม่ปานนท์อ่านด้วย
HAND hand มือหนึ่งข้าง
มือสองข้างขึ้นไป
HANDS มือสองข้าง
อ่านว่าอะไร จะอ่านสะกดแปลใหม่
HANDS
D หรือ B เอาใหม่มือสองข้างขึ้นไป
HANDS hand มือสองข้างขึ้นไป
ต่อไปยองอา
HAND hand มือหนึ่งข้าง HANDS hands มือสองข้างขึ้นไป
พอส
HAND hand มือหนึ่งข้าง HANDS hands
hands อ่านใหม่ ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งไม่งั้นโดนยืน
HANDS hand มือสองข้างขึ้นไป
ต่อไป KR
HAND N
F T
D N
T S
D
อ่านว่าอะไร
D N มือหนึ่งข้าง ข้างขึ้นไป
มือสองข้างอ่ะ
HANDS
อ่านว่าอะไร
มือสองข้างขึ้นไป
ต่อไป ดากอน
HAND hand มือหนึ่งข้าง HANDS hand มือสองข้างขึ้นไป
ต่อไปเฟิร์ส
HAND
HANDS hand มือสองข้างขึ้นไป
อ่านตามครู HAND hand มือหนึ่งข้าง
HAND hand มือหนึ่งข้าง
HANDS hands มือสองข้างขึ้นไป
HAND hand มือสองข้างขึ้นไป
HAND hand มือหนึ่งข้าง
HAND hand มือหนึ่งข้าง
HANDS hands มือสองข้างขึ้นไป
HANDS มือสองข้างขึ้นไป
HAND hand มือหนึ่งข้าง
HAND hand มือหนึ่งข้าง
HANDS hands มือสองข้างขึ้นไป
HANDS มือสองข้างขึ้นไป
เอาโฟกัสอ่าน
HAND hand มือหนึ่งข้างขึ้นไป
มือสองข้างล่ะ
S A N D
ตัวนั้นมันตัวอะไรเรา S ไงเอาใหม่ H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไปแล้ว อ่าน แน่ ผิดก็ผิดสิ ฮะ ก็ตัว S ไง H A N D S hands มือสองข้างขึ้นไปอ่าน
อ่านเหมือนกันแค่มีตัว S ข้างหลั
เออ
ง
A N D hand
มี S ด้วยเอาใหม่
อาจารย์พูดตัว D ตัวสุดท้ายเติม S ไปข้างหลัง S อะเติมข้างหลัง แล้วก็อ่านมือแล้วก็ hand มือสองข้าง
เอาใหม่เร็วๆ เอายืนไปก่อนต่อไปเท้า ดูเท้า F W O T foot เท้าหนึ่งข้าง
F O T foot เท้า
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
F E T เท้าข้างขึ้นไป
F W O T foot เท้าหนึ่งข้าง
F O T foot เท้าหนึ่งข้าง
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
F E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
F W O T foot เท้าหนึ่งข้าง
F O T foot เท้าหนึ่งข้าง
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
เอาบิวตี้อ่าน
F O F O T foot เท้าหนึ่งข้าง
เท้าสองข้าง
F W E T feet เท้าหนึ่งข้าง
อาหากี่ข้างเอาใหม่เท้าหนึ่งข้าง
F W O T foot เท้าหนึ่งข้าง
เท้าสองข้างขึ้นไป
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
ต่อไปหนูรีนเท้าหนึ่งข้าง
F O F W O T foot เท้าหนึ่งข้าง
เท้าสองข้างขึ้นไป
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
ต่อไปมีนเท้าหนึ่งข้าง
F W O T foot เท้าหนึ่งข้าง
เท้าสองข้างขึ้นไป
F W E T feet เท้าสองข้างขึ้นไป
เด็กผู้ชายนี่ไม่ฉลาดเลยนะเด็กผู้หญิงเขาอ่านเบาเบาแทนที่จะฟังเขาคุยอยู่นั่นแหละแล้วเมื่อไหร่มันจะฉลาด ต่อไปถุงแป้งอ่านเท้าหนึ่งข้าง
F O O T เท้าหนึ่งข้าง
เท้าสองข้างอ่านว่าอะไร
F O O T เท้าหนึ่ง
อ่านว่าอะไรเล่า
Feet
เอามั่วอ่านมั่วยืนขึ้นเลยต่อไปโฟกัสเท้าหนึ่งข้าง
F O T เท้าหนึ่งข้าง
เท้าสองข้างขึ้นไป
FEET Feet เท้าสองข้าง
นั่งลงต่อไปปานนท์
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง FEET Feet เท้าสองข้าง
ต่อไปยองฮา
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง FEET Feet เท้าสองข้างขึ้นไป
ต่อไปพอด
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง FEET Feet เท้าสองข้างขึ้นไป
ต่อไป KR
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง FEET ฟ้า
อ่านว่าอะไร
ฟ้าเท้าสองข้างขึ้นไป
อ่านผิดยืนขึ้น ทีเพื่อนผู้หญิงอ่านนะไม่รู้จักฟังนะคุยอยู่นั่นแหละ ต่อไปดากอน
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง FEET Feet เท้าสองข้างขึ้นไป
ต่อไปเฟิร์สลูก
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง FEET Feet เท้าสองข้าง
อ้าวอ่านตามโค FOOT foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT เท้าหนึ่งข้าง
FEET feet เท้าสองข้าง
FEET Feet เท้าสองข้าง
FEET
FOOT foot เท้าหนึ่งข้างฟังเซ่ FOOT foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง
FEET feet เท้าสองข้าง
FEET Feet เท้าสองข้าง
FOOT foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง
FEET ไม่ฟังอีกนะอ่านไม่ได้หรือยังไม่รู้สำนึกเอง FOOT foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT Foot เท้าหนึ่งข้าง
FEET feet เท้าสองข้าง
FEET Feet เท้าสองข้าง
Feet สองข้าง
FOOT foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT Foot เท้าสองข้าง
FEET feet เท้าสองข้าง
FOOT
Feet เท้าสองข้าง
FOOT foot เท้าหนึ่งข้าง
FOOT
Foot เท้า
Foot เท้าหนึ่งข้าง
FEET feet เท้าสองข้าง
FOOT
เท้าสองข้าง
เท้าสองข้าง
KR
FOOTS
เยินไปเลยถงแป้ง ยืนเดี๋ยวไปพักเบรกสองคนที่จะต้องยืนเรียนก็คือถุงแป้งกับเคอา
ไปไปแล้ว
ไปพักเบรกได้ อย่าอ่านไม่ได้ดีนะ